อู้
อ๋อ
อืม ตีตีตีกาหม้อขนาด
อ่า
เอ
โอ้
อ
ยาวอยู่นะ
ยาว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิวกกอกอีกเช่นเคยนะคะวันนี้เราจะมาเก็บผักหวานกันค่ะทุกคน ผักหวานเราเริ่มยาวแล้วนะคะ ก็จะเก็บผักหวานที่บ้านก่อนนะคะ แล้วเราก็จะขึ้นไปดูผักหวานบนเขานะทุกคนอ่าวันนี้แต่เราเก็บที่บ้านก่อนเพราะที่บ้านมันยาวมากตัวมาดูพาเด็กๆเข้ามาคอกวัวก็ได้ นี่ค่ะทุกคนมาดูป้าดยอดผักหวานในตัวเห็นไหม นี่ สวยมาก ยอดผักหวานสวยมาก ทุกคน เดี๋ยวเราจะเก็บเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกา
นะ
เสียเวลา เราจะเก็บเอาแค่ยอดที่แบบว่า
โอ้โห นี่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 ดูไฮไลท์ของเรา
นี่ ดูตรง ใช่ลำต้นตรงลำต้นนะ
ป๊าดพี่น้อง
หุ่นอุ้ยเธอเต็มเลย
โอ้โห
เราจะเก็บมาแกงนะคะทุกคน นี่ เก็บเอาแค่ยอดที่แบบว่า เอ่อ เริ่มยาวเนาะส่วนยอดที่ยังไม่ยาวเราจะไม่เก็บนะคะ
อือฮึ อือฮึ
โอ้โหเต็มเลย เดี๋ยวเราเก็บก่อนนะคะทุกคน
โอ้โห ขึ้นไปแล้วนะฮะ อึ๊บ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 
โอ้ย
อืม
เต็มต้น
ดูดูดูโอ้โห ดูฝั่งนี้
เกินมาทางนี้
ป๊าด
มันเต็มต้นจริงๆเลยทุกคน
ฟินมากต้นนี้
ฟินมาก เก็บยังไงก็ไม่ไม่เบื่อ
อืม
แล้วแบบเก็บแป๊บเดียวครึ่งตะกร้าแล้ว
อ่าฮะ
จะทำยังไงดี
อืม
เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราจะเก็บ เดี๋ยวเราจะเก็บให้ดูนะ เก็บอย่างนี้เลยนะคะ ตรงเนี้ยตรงนี้มันจะเป็นอันนั้นมันอยู่
แบบไหนแบบไหน
เป็นว่านมันอยู่
อ่า
ดึงออกมาเลย นี่ โอ้โหดูดิ แต่ละอัน แต่ละ แต่ละจุ่ม ตัวดู
อือฮึ สุดยอด
นี่นะคะ โอ้โห
อันนี้บอกเลยว่า ว้าวว้าวว้าว
ว้าวมากเลยค่ะทุกคน มันต้องเอาออกแบบนี้แหละ
นี่ ใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
มา
ดูดูมา
นี่ บอกแล้วล้นหยัง
ไม่เล็กนะครับ
นี่ยอดมันสวยๆเลยแต่ว่ายังเอาไม่หมดนะคะยังเต็มต้นอยู่เลยทุกคน ไปค่ะ
นี่ประมาณห้าขีดได้เนาะ
ใช่เพราะว่าผักหวานมันจะไม่หนักนะคะมันจะเบานะมันห้าขีดได้แล้วดูผักหวานรอบบ้านของเรานะคะ
อือ
นี่อันนี้ก็กำลัง
ตอนนี้ก็กำลังแตกยอดนะครับ
แตกยอดออกสวยๆเลย
นู่นเลยนะ
เห็นไหม
อ๋อมันมืดอ่ะ
มืดเหรอ
อืม
เอามาดูต้นนี้ก็ได้ ผักหวานรอบบ้านของเรานะคะ นี่ กำลังเริ่มแตกยอดเลยทุกคนนี่
อืม
ใช่ แล้วแบบดูรอบรั้วคือแตกยอดทุกต้นแล้วนะคะนี่ก็จะถึงฤดูการผักหวานแล้วแต่ว่าผักหวานบ้านกับผักหวานป่ามันจะต่างกันนิดนึงผักหวานบ้านจะมีรสหอมน้อยกว่านิดนึงส่วนผักหวานป่าจะหอมมากนะคะเดี๋ยวเราจะไปเก็บผักหวานป่ากันดูผักหวานบ้านของเราว้ายได้อย่างหนึ่งเลยค่ะทุกคนค่ะเราก็ขึ้นมาหาผักหวานตั้งแต่เช้ามืดเลยนะคะทุกคนตอนนี้ก็ประมาณตีสี่เกือบจะเข้าตีห้าแล้วนะคะ หิวข้าวนะคะเราก็จะมาต้มมาม่าเนาะส่วนกองไฟที่เราทำนะคะเราจะเขี่ยใบไม้ออกให้หมดนะคะเป็นบริเวณกว้างเลยเราก็จะ ดังไฟ พอเราต้มมาม่าเสร็จเราต้องดับทันทีนะคะ อืม เอาดินถมกองไฟให้มันเรียบร้อยนะคะตอนเราจะ ไปหาผักหวานนะ เดี๋ยวลองดู
แจ๋ว
มันแบบว่าก้อนหินมันก้อนเล็กเกินไปมันต้องเอาก้อนใหญ่กว่านี้
อืม
อู้
อืม
อืม โอ้โหดับแล้วทุกคน
ไอ้ โอเค
นี่นะคะ มาม่าแล้วก็เตรียมขึ้นมานะ
ตอนนี้น้ำไม่เดือดก็ใส่นะครับ
หิวมากค่ะใส่ลงไปเลย
เป็นไงบรรยากาศตอนเช้าหนาวไหม
โอ้ยเย็นมาก
อืม
พี่คิดว่าคิดว่ามันจะไม่เย็นนะคะแต่
อืม
พอขึ้นมาบนเขาแล้วมันเย็นมากทุกคน
เดี๋ยวเรารอดูมาม่าคว่ำนะ
ไม่ไม่ไม่ เราก็จะกินมาม่าก่อนนะคะก่อนที่เราจะเดินหาผักหวานเนาะเพราะว่าเราต้องเดิน แบบรอบภูเขานะคะอืมมันก็จะยากหน่อย
อ๋อ
มันก็จะเหนื่อยหน่อยเออเราก็ต้องเติมพลังก่อนนะคะ ก่อนที่ฟ้าจะสว่างเนาะ
อือฮึ
ถ้าเราไม่มาตั้งแต่เช้ามืดเราอาจจะไม่ทันชาวบ้านคนอื่นนะคะแม่ดารู้ดีเพราะแม่ดาก็เคยพาไอบิวทำนะคะตั้งแต่ยังเด็กๆนะตีสี่นะคะก็ขึ้นมาแล้วตีสี่ตีห้านะ
อือฮึ
ก็ยังคิดถึงแม่ดาอยู่นะคะทุกคนฝากถึงแม่ดาด้วยนะมาหาผักหวานด้วยกันกำลังจะเข้าสู่ฤดูกาลผักหวานเต็มตัวแล้วนะคะคุณแม่ขา
อืม
ตอนนี้ผักหวานเริ่มออกยอดแล้วนะคะ เริ่มสวยแล้ว อืม อืมมามาแล้วค่ะทุกคน
ครับผมตอนนี้ก็
แล้ว
ยังไม่ได้กินเลยนะครับจะเช้าแล้ว โอ
เราจะเอามาใส่ต้มมาม่านะทุกคน
้
นี่
กับข้าววันนี้นะครับ
ต้นต้นเล็กต้นนั้นได้เยอะอยู่นะคะนี่เห็นไหมสุดท้ายก็ให้น้องชายมาทำให้เหมือนเดิมเดี๋ยวเราจะเอาผักลงไปเลยนะ
เออ อ่าฮะ โอ้โห มาม่าผักหวาน
มาดูงาน handmade ของน้องชายนะไม่รู้มันจะทำอะไรนะคะทุกคน นั่งเหลาอยู่ <laughs> รอลุ้นว่าจะเป็นอะไร
มามี
นี่อุปกรณ์ ดี ไอ วาย ของเรานะ
ดีวาย
ช้อน handmade ทำมือดู แล้วก็อันนี้นะอันนี้ อันนี้นะคือที่สุดแหละ เนี่ย
กันนี้แล้วคือช้อนก็หมูเบิดนะ
อืม อืม
ตีตีตีกาหม้อขนาด
เก็บแล่นนี้เนาะเมื่อกี้นี่
เออตกใจเบิร์ดไหม
เดี๋ยวลองมาตะเกียบก่อน
อืม นี่
นี่นะครับเราก็จะมากินต้มมาม่ายั่วๆนะ
โอ้โห
ดึกๆเช้าๆอย่างนี้นะ นี่
อืม
นี
โอ้โห่
เห็นไหม
คำนี้
ควันทวน
อืมอร่อย
เฮียครั้งนึง
ตอนนี้ก็
ๆมันร้อนนะคะทุกคน
ตอนนี้ก็กำลังจะกินอ่างมือกล้องนะมือกล้องน้ำลายไหลแล้วนะ บอกหิวข้าวนะ
โอ้โห
อื
กินกันแบบนี้เลยนะครับทุกคนอยู่ป่า
ม
อร่อยมาก
อืม
แอบแอบชิมไปก่อนแล้ว
อืม อืม
รดน้ำ
อืม
อืมอืม
อร่อยอร่อย
มาครับมาทานข้าวด้วยกันนะครับข้าวเช้า
อืม
ทุกคนดู ข้าวเช้าของเราค่ะ
อืดเลย ตอนนี้ก็ มาม่ากำลังจะเริ่มอืดนะ
อร่อยมากมาตากล้องมากินด้วยกันเดี๋ยวเรากินข้าวก่อนนะคะ ยังไม่มีใครขึ้นมาเก็บนะคะ เดี๋ยวนี่จะให้ดูนี่เห็นไหม กิ่งมันอะ เราไม่เอาอย่างมานะคะทุกคน
อ่า
เอ
โอ้
อ
ยาวอยู่นะ
ยาว
แล้วยอดมันตรงมากเลยนะ
<laughs> อะไรคือตรง นี่
น่าจะไม่มีคนมาเก็บนานแล้วแหละ
ใช่ เราถือว่าเราโชคดีนะคะ เราคิดว่าโอ๊ยต้นนี้น่ะ คนน่าจะมาจองเยอะแล้ว แต่ลองแวะมาดูก็ ถือว่าโอเคนะคะ ยังไม่มีใครมาเก็บนะ
อ่าฮะ
อ่ะเดี๋ยวเราเก็บผักหวานกันก่อนนะคะทุกคนดู นี่ผักหวานของเรา
อ่ามีหลายต้นเลยนะที่เราจะจะไป
มีหลาย ใช่หลายต้นหลายต้น แล้วก็ไปแบบชิลๆนะคะ ฟังเสียงนกร้องไปด้วย ลมพัดเย็นๆนะคะ
ว้าตัวนี้พี่น้องเอ้ย
อืม
ฝั่งนี้ฝั่งนี้อือหือ
สวยใช่ไหมล่ะ
สุดยอด
ยังไม่ยังไม่มีใครมาเก็บ
โอเคนะครับ
เดี๋ยวเราเก็บผักหวานกันก่อนนะคะทุกคน นี่ผักหวานต้นของเรา
โอ้โหได้ถุงใหญ่เลยเนาะ
ได้ถุงใหญ่ถุงหนึ่งเลยค่ะ แต่ถุงขาด <laughs> ผักหวานสวยมากค่ะทุกคนดู นี่ สวยมาก
อื ม
ได้เยอะมากนี่ค่ะต้นนี้นะคะ ก็ยังมียอดเล็กที่แบบว่าต้องอ่าเราจะเหลือไว้เก็บรอบหน้านะคะ เราเอาแต่ยอดใหญ่ๆมันเนาะ
ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่คอย support ช่องวิวกกอกมาโดยตลอดค่ะ ผักหวานของเราก็ได้พอสมควรนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ